สวัสดีจ้าพบกับน้องอุ๋ยและขอบครัวของไออ้วนควยดอนจ้ามนนื่อวนไออ้วนควยดอนเรากับพาลูกและเมียมาให้อาหารปาอยู่หน้าที่วัดป่ากิตยานุสรจ้าเป็นวัดที่ผูกค้นเขามากรับว้สักระบูชาี่หลายจ้าพี่น้องเมื่อวนนี้ก็มาให้อาหารปายู่หน้าวัดจ้า,า,า,รา,าห,าานนห,าาหาราาหืออยู่หน้าพระนอนจ้า ผู้ใดมักหอดผู้เวียงกับแวะเวียนกันเข้ามาด้จ้าวัดป่ากิิยานุสรจ้ายู่มู่บานท่าเสี่ยวจ้าตำบลสงเ่อยอำเภอผู้เวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาจ้าหลอนจ้าจุดมองนี้จ้าก็คือเป็นหมอกที่หายอาหารปลาเนจ้าหรือเขาจะ ย่างเขาไปใต้ข้าน้อนหมองสารนี่กับเป็นหมองไห้อาหารปลาได้เพือกันจ้าส่วนด้านในเขาไปไนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจมีเจดีพร้อมจ้าจ้าผู้ เสียงบ่อนแหงเถอะร่วหมอนงอมไม้ฮึไปยังไงป้อนชาไปยังนางมันงามเลยตอปลาบึกบ้นในขื้นไม้คือซื้อได้ไหมมันมีปลาบึกด้วยตัอนี่ว่าตะวังปลาบึกปลาบึกส่วนไหลปลาบึกสีเขายู่ยุุ่่นมันค่อยออกมาไงนี่ปลาขับขผมเคาเห็นเลย เรนก็เด็เาปุ๊มันกัสนุกสนานนอแมันเป็นปลาสวยงามนะตาภาพนี่ปลาดุกโตญ่ตาบอดเรื่องไม่เห็นลย่ะอมันมีแล้วหากินหรอยงมันซิดกันนี่เด้อเครา่องนี้วามสุกเนาะมันก็รื่อวัตถุกบราณปลาดินตแบบไงห่นี่เอาอก็เลยนะ เฮ้ยหาปลากอาหาลิงอะไรดีนัเนียว่วกอย่อนนี้ตอนนี้ความสุขขักเนาะ มะปางเอาที่ันอาที่านว่างเลยอาที่ชานว่างพ่ออาที่ชานว่างพ่อโดนคนไปหลายวะบ่บ่มันอาปากขากินน้ำดูมันรูดเลยว่าเขาเสียหายเงียมันมันอาปากขาดูพผลให้พ่อเห็นยังเลยงั้นเลยๆให้พ่อใครยังใครยังว่าดีให้พ่อใครยัง อันอุ้งนมันขาดอุ้งหนมันร่ว้องใสน้ำปลาตาแล้วตานเตานเดี๋ยวหายตัาเขาลูมโมมุนเรียยไรเตาอ่ะตายเตาอ่ะเบิรงเวิ้งปาพวกนี้มันหุดจักว่าเขาสิงวนงาใส่ด้วยมันอาบปากขาเอายางเดี๋ยวกูดูพูดนะมันตัวใหญ่พูดฝรุกรบบเพี้ยอืง มือลุ้มอ่าปากขาเอาดินะ่ะพขวดนะ่ะนี่เจะคอยย้อนคานตัวนี้ตาหายปลาดูกตัวนี้ตาหายอเอาเอาเสีปากมันยัดีด้วยน้องปางเวลามันอ่ามันหูจักเด็กหาเชือกน้คายปลาดุกน้อยว่ะคุณตัวโอ้ปลานั่นปลาเล็ดโอ้ปลาเล็ดนี่ถูกปลา ค่อยก็วุายกวยอย่นี่นะก๋วยจปลาชก๋อยนปลาดุกนะไม่ยนให้เชียงวัดมาเห็นในซุ้มยางโ้วยให้ปลาดุกนานิแน่นหวานน่นหน่อยมันม้นไปอยากได้อยากได้ปลาดุกนานเต้าหูใส่ใส่หมดไปยอมยอมแน่ยอมบ่ได้โอ้ยมึงปลาเลกบ่ จ้านี่กับบรรยากาศรอบๆของวัดป่าจิจปิยานุสรน,นอกจะเป็นหาบที่มีความอบอุ่นจา้านี่กับเป็นทุ่งนายูนาวัดคานนของเขาหรือวัดป่าจิจิยานุสรจา้าเมื่อนี้ไออ้วนแล้วก็ลูกเนี้ยของไออ้วนก็ได้มาให้อาหารปลาย,ยูนาะที่วัดป่าจิจปิยานุสรจะไม่นองอุ้ยกับไออ้วนกับตองรัตไปก่อนจ้าขอบคุณหลาย,ลายๆจา้า